ปลาเถิงนี่มันเป็นปลาตัวยาวบ่ครับ
มันจะยาวครับตัวเล็กตัวผู้มันจะ
โอ้ยไปเปลี่ยนอายุพูดเด้อสนะถ้ามันยั่ง
เล็กกว่าครับ ยาวๆ ตัวเมียจะสั้นป้อมอ้วนๆแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้อยู่บ้านหนองติมใช่ไหมครับแม่
ครับ
จ้า
ตำบลโนนสำราญบ่
จ้า
โนนสำราญอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะ
เอาเมื่อน้ำอยู่บ่
จ้า
ครับ เขตติดต่อชายแดนนะครับ กัมพูชาเขาพระวิหารแล้วก็อุบลนะครับ นี่เขตรอยต่อวันนี้มาปล่อยปลาหมอให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ติดใจจนต้องขุดบ่อเพิ่มลงบ่อใหม่บ่อนี้ลงไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเลี้ยงกบนะครับ เลี้ยงปลาช่อนปลาหมอปลาดุกก็เลี้ยงได้นะครับสำหรับบ่อพลาสติกนะครับ
ได้ขายนี่เบรกพ่อค้าไว้ได้นี่
ต้องเบรกข้อค้า
รอบสุดท้ายเขาสิมาเอา500 ไม่ขาย
ครับ 500 กิโลปลาไม่พอกัน
จ้า ปลาไม่พอ
ไม่ขายกิโลเท่าไหร่
80เขามาเอานะครับ
อ๋อ มาเอา 80แต่ถ้าขายเองจะได้แพงกว่านี้นะครับ
80 จ้า
ได้ 100
แนะนำให้ขายเองครับ100ถึง120ครับ
100
ครับ
จ้าถ้าจะเอาก็ได้ 120
ครับ ครับ นี่ครับ แต่อันนี้คือเขาซื้อเยอะใช่ไหมก็เลย80สุดยอดครับ
จ้า
แถวบ้านก็ประมาณนี้แหละครับ70 80แต่อันนี้คือไซส์มันใหญ่นะครับประมาณช่างเมื่อกี้ตัวละ6 ขีด 7 ขีดเลยเนาะ
จ้า
เลี้ยง6 เดือนมาครับ
6 เดือน
จ้า
6 เดือนติดใจครับ นี่จากบ่อดิน
ผมเสียสีทองขึ้นมาเบิก
นี่เก็บไว้เองนะครับ ถ้าไม่เก็บไว้ก็หมด
จ้า
<laughs> เก็บไว้จากบ่อดินมาลงถังปูนไว้นะครับ ไม่งั้นก็หมดไม่เหลือ นะครับ นี่ ตักมาให้ดู โอ้
เดี๋ยวปลาสีทองเห็นนี่บ่
หาสีทองเหรอหรือหาตัวละ1 กิโล
ทอง หาสีทองไม่มี
หาสีทองหายสีทองไปแล้ว
อยู่บ่อใดบ่อใด
บ่นี่ละ
โอ้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ใหญ่ๆถ้าเดี๋ยวเราอย่าไปตักไปกวนเขาบ่อยนะครับไม่งั้นเขาจะตื่นเขาจะเจ็บเขาจะไม่กินอาหาร
จ้า
แมน
ครับอย่าไปทำเขาบ่อยอย่าไปกวนเขาบ่อย
เอาอีก เอาอีก
อีกตัวหนึ่งบ่คือเศร้า
จ้า
โอ้
จะมีไหม
โห ปลาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้โหยักษ์ยักษ์
เอาถังขึ้นมาใส่
ยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆจริงๆ
เอาทายกันที่ทายนี่
ครับ ปลาจะใหญ่ขึ้นอยู่กั้บคุณภาพปลานะครับ
โอ
พื้นที่เลี้ยงแล้วก็อาหารแล้วก็โปรตีนใหญ่มากโปรตีนของอาหาร
บ่ถือง่ายๆเนาะ
โง่
อู้ ยอดใหญ่มากครับ
เดี๋ยวเนี่ย
จิตใจเลย
ใส่ตัวถือไหมใส่ตัวผู้ไหมเฮีย
ไหนครับ
เนี่ย
บ่มีบ่มี
ใช่ไหมไม่ใช่
ต้องบีบดูน้ำเชื้อด้วยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องบีบดูน้ำเชื้อ แต่ปลาตัวนี้มันยังมองยากมันเป็นปลาใหญ่ มันเป็นปลาใหญ่มันจะไม่เหมือนตัวเล็กตัวเล็กมันจะดูชัดดูง่ายนี่ครับ ลอยลงไปไว้เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยนะครับ เมือง กันทรลักษ์ครับตัวนี้จะเป็นศรีสะเกษนะครับ ผมเมืองทุเรียนภูเขาไฟนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อที่เคยเลี้ยงก่อนนู่นนะครับ อยู่ที่บ้านหนองติมนะครับ นี่ครับ จากที่เคยเลี้ยงไปนะครับ นี่ตะข่ายดักนกนะครับ นี่ ใช้เป็นตะข่ายดักนกนะครับบ่อแบบนี้ก็เลี้ยงปลาหมอได้นะครับ เลี้ยงปลาหมอได้ นี่บ่อเก่าที่เคยเลี้ยงก็เปิดไฟล่อแมลงนะครับ นี่ ข้างๆบ่อก็จะปลูกมะพร้าวนะครับ ปลูกมะพร้าวปลูกต้นยางนาปลูกต้นทุเรียนต้นขนุนหลายๆอย่างครับ นี่ครับก็จะมีล้อมนะครับ ล้อมตะข่ายไว้นะครับ กันปลาออกฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นล้อมตะข่ายกันนกกันปลานะครับ นี่ครับต้นยางนา นะครับ ต้นยางนา ต้นยางนา ตลอดทางตลอดแนวนะครับ นี่ตัวนี้ก็ลอกบ่อใหม่ นะครับลอกบ่อใหม่แทรกเตอร์ลงลอกบ่อใหม่ครับ มีตะข่ายดักนก มีต้นมะพร้าวนี่ครับ เปิดไฟล่อแมลงนะครับ นี่ติดใจปลาหมอครับ เลี้ยงใหญ่นะครับ ไม่พอกันนะครับ นี่ผูกเปลนอนเย็นสบายเลยครับ นี่ครับ นี่บ่อนี้ นี่ปลาออกไปไหนไม่ได้เลยครับ บ่อเลี้ยงปลาแบบนี้ นะครับทำตะข่ายกั้นไว้ ใช้พลาสติก หรือใช้กระสอบกั้นก็ได้ครับ ใช้ผ้าแยงกั้นก็ได้นะครับ ดูครับ เรามาดูตัวอย่างในการเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงปลาครับ วางระบบน้ำใช้น้ำจากโซลาร์เซลล์เนี่ยครับ มีสปริงเกอร์สเปรย์น้ำได้ตลอดนะครับ แถวนี้ก็จะชุ่มชื้นเลยนะครับ นี่ต้นยางนาครับ ต้นมะพร้าว นี่เลย พามาดูสวนของ พ่อตุ๊กบ้านหนองติมนะครับ นี่ใช้ฟางคลุมดินนะครับ ก็จะมีความชุ่มชื่นตลอดนะครับ เย็นนะครับ ดินจะชื้นตลอดนะครับ นี่เลยครับ นี่ บ่อก็ยังว่างๆอยู่ช่วงนี้ขึ้นขายทั้งกบทั้งปลานะครับ นี่ครับ มีตะข่ายข้างบนก็มีตะข่ายดักนกกันนกครับ นี่ฮะ เป็นวิธีการ ดักนกไล่นกนะครับนี่ครับ นี่ครับนกก็จะกลัวทำแบบนี้นกก็จะไม่กล้ามากินปลานี่ครับ มี โซลาร์เซลล์นะครับเปิดไฟล่อแมลงนะครับสปอตไลท์ ล่อแมลงเลยครับ นี่ครับ นี่เลี้ยงแล้วประสบผลสำเร็จนะครับ มีกำไรนะครับ ติดใจก็เลี้ยงต่อ ถ้าเลี้ยงไม่มีกำไรก็คงไม่ได้เลี้ยงต่อนะครับ นี่เลยครับ ล้อมแบบนี้ นะครับ นี่แหพร้อมหว่านนะครับ เลยครับ แบบนี้นะครับ นี่ ติดใจ พันธุ์ปลาคุณภาพของบอยพันธุ์ปลาครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมบอยพันธุ์ปลา สวัสดีครับ